ฮ้านถึงเชียงใหม่ อันนี้ แกงเชียงดาปลาแห้ง เชียงดาน่าจะเป็นเหมือนผักพื้นเมืองเขาอะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแกงพื้นเมืองเขาเหมือนกันเขาบอกเป็นแกงพื้นเมืองภาคเหนือ เออ เชียงดาผัดไข่
มันคือผักอะไร
ผักเชียงดา
เหรอ
ผัดไข่ อันนี้แกงโฮะ อ่ะกินเลยไหม
อันนี้ ชิมหน่อยนะ มันเหมือนรสมันเหมือนแกงอะไร
สีเหมือนแกงเลียงไม่ใช่
เออเออเออใช่มันคล้ายๆแกงเลียง
ฮะ
มันคล้ายๆแกงเออใช่มันคล้ายๆแกงเลียง
เนี่ยเหรอแกงเชียงดาปลาแห้ง
ใช่ไหมมันคล้ายๆแกงเลียง
อืม ใช่
แต่มันจะจัดจัดกว่า
คล้ายๆก็เนี่ยเขาใส่ผักอันนี้คืออ๋อนี่คือปลา
เออค่ะ ปลาแห้ง
นี่คือปลาแห้ง
แล้วก็มีผัก
เออ
เชียงดา
อืม
ไหนแล้วรสชาติผักเป็นไง
ผัก
ผักเชียงดาว
ยังขาดออเดิร์ฟเมืองยังไม่ได้ จ้า ผักเป็นไงดูมันดูนิ่มๆไหม มันนุ่ม
มันนุ่ม
ๆใช่ไหม ดูมันนิ่ม
ๆขมนิดๆขมนิดๆแต่ว่าไม่ขมมากมันนุ่มๆ
ๆฮะขมเหรอ
เคี้ยวเข้าไปแล้วขมนิดๆเออรสชาติเหมือนคล้ายๆแกงเลียง นี่แล้วก็ไข่ อันนี้คือเมนูว่า
เนี่ยแหละผักเชียงดาแต่ว่าผัดไข่
ผักเชียงดาวผัดไข่
เชียงดาดาเชียงดาผัดไข่
เชียงดาผักไข่ ค่ะ ไข่ก็จะเหมือนใส่พริกเผ็ดๆนิดๆนะ อันนี้อะไรแกงโฮะ วันนี้
อืม อร่อย
รสชาติเข้มข้นดีนะ
อันนี้ออเดิร์ฟเมือง ในชุดจะมีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกอ่อง แคบหมู ไข่ต้ม ผักต้ม ไส้อั่ว แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็อันนี้ แกงฮังเล น่าจะแกงฮังเลเนาะ ชุดออเดิร์ฟเมือง
โอ้หลากหลายอยู่
ชุดนี้ก็น่ากินน่ะ น่ากินจังเลย